สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผมในคลิปนี้นะครับ เราก็อยู่ในซีรีส์สายฟรี EP ที่ 3 แล้วนะครับ ซึ่ง EP นี้นะครับ ผมก็จะเอา ID สายฟรีของผมเนี่ย ไปเปิดกาชา ตามล่าหาฮิกุราชิโทวะ และเซสึนะนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปใน stream แล้วก็หลายคลิปเลยนะครับว่าผมจะเอา ID สายฟรีผมเนี่ย สุ่มกาชาตามล่าหา 2 ตัวนี้นะครับ ก็มี ruby ทั้งหมด 3,144 ruby นะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าผมเปิดได้ 2 ตัวนี้เนี่ย ตอนที่ ruby ยังเหลืออยู่เนี่ยก็จะหยุดไว้แค่นั้นครับ แบบว่าเหลือเท่าไหร่หยุดไว้แค่นั้นครับ เวลาที่หลังจากที่ผมเปิดได้ 2 ตัวนี้เนาะ ก็ผมคิดว่านะ ผมน่าจะหมดเลยอะคือ ruby ผมน่าจะหมดตูดอะคุณผู้ชมคงจะแบบ ดวงผมน่าจะไม่มีนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่า เวลาที่โคจิเปิดหรือว่าผมเปิดเนี่ย มันมักจะเกลือเสมอครับ ก็ ผมจะต้องทำใจไว้นะครับ ผมคือทำใจไว้แล้วว่า น่าจะ ได้ตัวใดตัวหนึ่งหรือไม่ก็ไม่ได้เลยครับ มีโอกาสที่ผมจะได้ 2 ตัวนี้พร้อมกันหรือว่าได้ในรหัสนี้เนี่ยด้วยกันเนี่ยน้อยมากครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ยก็สู้ต่อไปนะครับผม อันนี้คือเปิดประเดิมก่อนละกันนะครับ ขอเปิดประเดิมในการ สุ่มกาชา F ก่อนนะ คือไม่ได้ใช้สูตรนี้มานานแล้วนะครับ ก็ลองใช้ดูนะครับ Let's go ครับ โอ้โห ได้ตัว 6 ดาว 2 ตัวแน่ มาครับ มีงบ 3,000 รูบี้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็มาดูดีกว่าเนาะว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับ สายฟรี ID สายฟรีผมจะไปรอดไหมก็อยู่ที่ ตู้กาชานี้แล้วนะครับ คือถ้าเกิดว่าผมได้ฮิกุราชิโทวะกับเซสึนะนะ บอกเลยว่า ID นี้ของผมนะครับ จะไปต่อได้ยาวๆมากๆครับ แต่ว่านะมันมีโอกาสที่ผมจะได้ 2 ตัวนี้น้อยมากนะครับ เพราะว่า คือผมเปิดตอนที่มันไม่ได้มาใหม่ๆครับ เห็นไหม คือนั่นโอ้โหมงอัปลักษณ์อัปลักษณ์อัปมงคลนะครับ โอ้โหฮันหัวหน้ากลาสีเรือนะครับ7 ดาว ผู้บัญชาการมูนนะครับ เรียบร้อยครับ ตัวซ้ำโคตรเยอะเลยนะครับผม2ตัวนี้แล้วก็2ตัวนี้ ตัวซ้ำเยอะมากครับเห็นไหมรอบแรกก็เป็นแบบนี้แล้วนะครับ <laughs> โอ้โห เปิดช้าๆนะคุณผู้ชม อุตส่าห์ว่าจะเอาไปเปิดเกียร์ถ้าเกิดว่ามันเหลือนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่เหลือแหละนะครับ ผมไม่รู้นะว่าตอนนี้ rate กาชามันเท่าไหร่ แต่ว่า ก็สุ่มเลยแล้วกันนะครับ <laughs> โอ้โห ดูดิ ดูดิคุณผู้ชม โอ้โหแดเนียล โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย โอเค ขอพักก่อน ขอพักก่อน ขอแป๊บหนึ่ง ขอเฟดโตก่อนแป๊บหนึ่งครับ เฮ้ย จะไม่ได้จริงๆหรอ สองตัวนี้นะครับ เซสนากับโทวะนะครับผม นะ สูตร7ครั้งปฏิหารของพี่กรซุดละกันนะครับ โอเค let's go ครับ มา ไปเลยนะครับ รอบนี้ กดรัวๆไปเลยป้าบ โอ้โห โอ้โห ดูดิ โอ้โห7ดาวล้วนนะครับผม สูตร7ครั้งปฏิหารของพี่กรซุดก็ใช้ไม่ได้นะครับ3รอบเลยนะ เฮ้ย3รอบเลยนะ3รอบเลยนะครับฮิกุราชิโทวะกับเซสนะอยู่ไหนนะครับ คือถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆเนี่ย ผมก็คงจะต้องปั้นต่อไปครับ เพราะว่า ไม่อยากจะลบ ID อ่ะอุตส่าห์ปั้นมาได้ขนาดนี้แล้วนะครับ โอ้โห โอ้โหสลีเห็นน้อย โอเค โอ้โห โอ้โห บราวพเนจรตัวนี้ซ้ำ เอ้ย อันนี้เพิ่มโอกาสจริงๆใช่ไหม อันนี้ผมอยากถาม GM มากเลยว่าเพิ่มโอกาสจริงๆใช่ไหมครับ <laughs> อ่ะลองเปิดรัวๆดูรอบนี้ เอ้ยโมละฮะ โอ้ทำไมมันเอาได้ตัวนอก rate เนี่ย เดี๋ยวนะทำไมผมได้ตัวนอก rate ครับ ผมได้โมโลฮะเฉยเลยนะครับ โอเค ต่อเลยต่อเลยฮิกุราชิโทวะกับเซสนะอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห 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 เอาละ เอาละ มือผมเริ่มรัวแล้ว มือผมเริ่มรัวแล้วคุณผู้ชม ป้าบป้าบป้าบ โอ้โห โอ้โห เอ็ดเวิร์ดตัวบิน เออ โอ้โห อ้าวโห3รอบสุดท้ายคุณผู้ชม เฮ้ย ไปไหนเนี่ยสองตัวในตู้กาชาเนี่ยเฮ้ย ไปไหนเนี่ย เฮ้ย เอาจริงดิ เอาจริงดิ หูย มันออกยากขนาดนี้เลย คุณผู้ชมดูดิ ถ้าใครอยากจะเปิดผมแนะนำว่าคิดดีๆนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับผม อันนี้คือเปิดรัวๆให้ดูเลยนะ เนี่ย ตู้กาชา อันนี้เพิ่มโอกาสจริงๆใช่ไหมเนี่ย 3,000 รูบี้นะครับผม โอ้โห โคตรเกลือ เกลือโคตรๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดที่กล่องการันตีก่อนดีกว่านะ เฮ้ย มันเกินไป ดูดิคุณผู้ชมนี่แหละ นี่คือสาเหตุที่ผมแบบว่า ไม่ค่อยอยากจะสุ่มเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมแคปผิดนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ คือแป๊บนึง ผมขอแคปใหม่ก่อนนะครับ จะเอาไปทำหน้าปกนะฮะ โอเค เรียบร้อย ถ้ารอบนี้นะครับถ้ามันไม่ได้ฮิกุราชิโทวะหรือว่าโมหรือว่าเซซึนะเนี่ยบอกเลยว่าผมเกลือมากๆครับเห็นไหมเวลาที่ผมตั้งใจจะสร้าง ID ไหนเนี่ยมันจะเกลือมากๆครับ โอเคมา โอ้โหเซซึนะเรียบร้อยครับได้เซซึนะในการันตีนะครับผม สามารถจะว่าผมคงจะเก็บ ruby ได้ถึง1,500 ruby ไม่ได้แล้วนะครับ1,500 ruby เนี่ยไม่ได้แล้ว มันเกินไปว่ะคุณผู้ชม โหมัน rate เลยโอ้โหไม่อยากจะพูดอะคือ rate นรกมากคุณผู้ชม คือผมแทบจะไม่ดีใจเลยอะคุณผู้ชมคิดเอาละกันนะ อันนี้คือสายฟรีนะคุณผู้ชมผมจะไม่ลบแล้วก็แบบสายฟรี 100% เลยนะผมไม่ไหวนะครับผมอันนี้คือผมทำใจมาแล้วนะ โอเค ตู้กบก็ <laughs> ไม่อยากจะพูดนะครับผมอันนี้เท่าทุน อันนี้ขาดทุนไหมเนี่ยโอเคขาดทุนนะครับเห็นไหมขนาดตู้กบยังเกลือนะครับบอกแล้วนะครับผมว่าโคจิเกลือมากๆไม่อยากจะพูดจริงๆนะโอ้โห โอเค เซซึนะโอเคอย่างน้อยก็ได้เซซึนะเหรอวะ เอามาปลอบใจนะครับในการันตีนะ อันนี้มันก็ทำกับผมเกินไปนะทางเกมนะครับผม โหเกินอันนี้คือเกินไปจริงๆนะ โอ้โหมันเกินไปอ่ะ10รอบนะคุณผู้ชม10รอบโทวะกับเซซึนะไม่ออกเลยอ่ะได้เซซึนะในการันตีแล้วก็ได้โมโนฮะนอก rate บ้าหรือเปล่าเนี่ยทางเกม อันนี้คือผมบ่นเลยนะครับคือผมบ่นจริงๆอ่ะไม่ไหวอ่ะดูดิ โอ้โห โอเค โอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวรอตู้กาชาอันนี้แล้วกันนะแบบ ตู้กาชา8 ปีนะครับผมรอตู้กาชา8 ปีเพื่อ ตามหาบอสจระเข้นะครับในไอดีนี้ผมว่าผมน่าจะไม่ได้ฮิกุราชิโทวะแล้วแหละ ผมดองไว้โคตรนานเนี่ยคุณผู้ชมคิดเอาแล้วกันนะมันให้แบบนี้คิดเอาแล้วกันนะ โอ้โห เกินไป ดีนะที่ไม่ใช่ไอดีเกลือผมอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นไอดีเกลือผมนี่บอกเลยว่าผมลองนะครับบอกเลยจริงๆนะครับโอ้โห บ้าหรือเปล่าในทางเกมบ้าจริงๆนะเนี่ยนะครับ เพิ่มโอกาสจริงๆเหรอถามจริงเถอะนะครับอันนี้คือบ่นจริงๆนะ 3,000 บี้ไม่ออกอ่ะคิดเอาแล้วกันนะคุณผู้ชม มันหนักแค่ไหนนะ โห เกินไปเกินไปนะครับอันนี้คือบ่นนะคลิปนี้คือผมขอบ่นแล้วกันนะครับผมก็มาเปิดกาชาให้ดูกันนะว่า rate ออกมันเท่าไหร่นะครับ rate ออกมันเป็นยังไงบ้างก็อย่างที่เห็นครับ rate ออกโคตรนรกนะครับผมใครที่คิดจะสุ่มนะครับแนะนำว่าคิดดีๆนะครับผมคิดดีๆแบ่ง ruby ไปเปิดเดือนหน้าก็ได้นะครับแต่เอาตรงๆคือ ทุ่มสุดตัวกับโคโลโบนี้ก็ได้ครับ โอเคอย่างน้อยแหละอย่างน้อยก็ได้มาแหละวะเซซึนะนะครับผม ไม่เติมนะบอกตรงว่าผมไม่เติมนะครับ จะเติมแบบ จะเติมไปทำไมเนี่ยเมื่อมันเกลือขนาดนี้นะครับ โมโรฮะได้มาเฉยนะครับผม ก็สุ่มถูกตู้นะแต่ทำไมเมื่อถึงออกโมโรฮะถามจริงคือนะฮะ ได้ตัวบินมานะครับได้ตัวบินได้ตัว damage ธาตุไม้กับ damage ธาตุไฟมา damage ธาตุน้ำยังไม่มาเลยนะครับเพราะว่าเซตฮิกุราชิโทวะไม่ออกนะครับ ฮิกุราชิโทวะไม่ออกนะ คงจะเอา ruby ผมว่าผมคงจะต้องไต่แล้วว่ะไต่ลีกนะครับแบบว่าไต่ลีก เพื่อเอา ruby ไว้สุ่มนะครับ การเชิญเพื่อนผมก็ยังไม่ได้เชิญรับ100 ruby เลยนะเดี๋ยวจะลองดูแล้วกันว่ามันจะมีโอกาสได้ไหม4 วันนะครับผมเหลือ4 วันเหลือนะเหลืออีกแค่4 วัน 5 วันนี่แหละที่กุราชิโทวะกับเซซึนะเนี่ยจะออกจากตู้กาชานี้ไปแล้วนะ โอเคต่อไปก็คงจะปั้นเป็นฮิเมะครับ โอเคเอามาปั้นเอามาเป็นตัว buff อมตะก็ได้วะตัวนี้นะครับ เจ็บใจมากเลยอ่ะ นี่แหละครับคือมันเสียความรู้สึกนะเก็บไว้แบบ 3,000 ruby แล้วมันไม่ได้อย่างเงี้ยคิดเอาละกันนะ โอ้เนาะ แม่เจ้า โอเคโอเคโอเค อุตส่าห์ว่าจะได้ combo แบบเพิ่มแร่2ตัวใน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใน ID สายฟรีแล้วก็แบบเท่ๆ cool ๆไปเลยแต่มันกลับได้แบบนี้นะครับโอ้โหไม่อยากจะพูดนะครับผม อันนี้ก็ผมเลือกก็เลยนะอันนี้ผมเลือกปั้นเลยนะคุณผู้ชมอันนี้ก็ใครเปิดได้อะไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับส่วนผมนะ ID สายฟรีก็สู้ต่อไปเลยครับสู้ต่อไป ไม่ไหวอ่ะคือไม่ไหวจริงๆนะครับคงต้องไปทำใจอ่ะ ทำใจจริงๆนะ แล้วก็ต้องดอง ruby ไว้อันนี้อีกอ่ะ เดือนหน้า ID สายฟรีผมคงจะไม่สุ่มนะคุณผู้ชม บอกไว้เลยแล้วกันเพราะว่าคงจะเอา ruby เนี่ยที่หามาได้เนี่ยไปสุ่ม collabo รอบหน้า เพื่อหาตัวแบกทีมตามนั้นเลย เซ็งมากคือผมโคตรเซ็งอะตอนเนี้ยนะครับ โอเคกบแดงเหลืออีก4ตัวนะ ก็เลือกปั้นมาประมาณ5ตัวเนาะเซลลี่เห็ดพิษนี่ยังไม่ปั้นดีกว่านะ เซซึนะเหรอเซซึนะผมขาดอะไรอ่ะโอเคเดี๋ยวก็คงจะต้องไปเล่น stage พิเศษแล้วนะครับตอนนี้ โคตรเซ็งเลยคงจะปั้นเซซึนะเป็นร่าง hyper max ตัวแรกของทีมแหละ จริงๆนะจริงๆผมพูดได้แค่นี้ เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่า โอเคผมคงจะต้องใส่เกียร์แบบนี้โอเค โล่โอเคโล่นะครับใส่ไปเลยแล้วก็กระเป๋านะครับ โมโลฮะโมโลฮะอยู่ไหนลูก โมโลฮะขอดูโมโลฮะก่อนละกันเอ้าเดี๋ยวไม่ใช่ผิดทีม <laughs> ขออภัยผิดทีมนะครับโมโลฮะเนี่ยเป็นสายว่องไวใช่ไหมสายว่องไวเนี่ยเอาธนูใส่ไปเลย แล้วก็เอาโล่ไปนะครับเอาโล่แล้วก็ ยังไม่มีเข็มขัดหลบ skill ใช่ไหม ถ้ายังไม่มีเข็มขัดหลบ skill เนี่ย ผมขอใส่เป็น อันนี้ไงเอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวนะไม่เอาตัวไหนดีวะเนี่ยเดี๋ยวนะขอดูก่อน เอานี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะเน้นอะไรดีอ่ะเดี๋ยวนะ อันนี้ไหม ความเร็วในการโจมตีไม่ดีกว่าอันนี้ดีกว่านะครับ <laughs> อ่ะเลือกยากจังเลยวะนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยช่องกลางใช่ไหมช่องกลางเนี่ยผมขอเป็น โอ้ยังไม่ได้อ่ะคือผมเกียร์ไม่มีนะครับ เกียร์ในตอนนี้ผมไม่มีอ่ะเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ก็ อย่างที่คิดครับบอกเลยอย่างที่คิดเลยว่าผมเกลือนะครับ โอ้โหโคจิไม่เกลือได้ยังไงวะคำนี้ยังใช้ได้วะคุณผู้ชม คำนี้มันยังใช้ได้นะโคจิไม่เกลือได้ยังไงนะ เอ็ดเวิร์ดเนี่ย เอ็ดเวิร์ดเอาเป็นคาถาเทพโบราณละกันแล้วก็เป็น รองเท้าเนี่ยยังไม่ได้ใช่ไหมโอเคแล้วก็เป็นนาฬิกานะครับรองเท้าเดี๋ยวค่อยใส่แล้วกัน รองเท้าตัวนี้ก็น่าจะได้แหละเดี๋ยวเอาใส่ไปก่อนเลย <laughs> ค่อยเอามาเปลี่ยนนะครับอันนี้คือจัดเกียร์เลยนะอันนี้คือผมจัดเกียร์ไว้เลยนะครับใน EP นี้นะเป็นการแบบ อันนี้ไว้เลยแบบว่ายังไงดีอ่ะ เขาเรียกว่า จำไม่ได้แหละเขาเรียกว่าเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมไว้เผชิญหน้ากับศึกถัดไป โอเคเดี๋ยวผมขอลองเล่น PVP ก่อนนะ โอ้โห ดูดิฮิกุราชิโทวะนะครับไม่ออกเลยอ่ะ เซ็งมากเลยอ่ะคือผมเซ็งมากเซ็งโคตรๆนะครับ เซ็งมากอ่ะ เวลาที่ผมสร้าง ID สายฟรีแล้วมันจะได้แบบนี้แหละคุณผู้ชมมันจะไม่ได้ตามที่ผมต้องการนะครับ กะแล้วเชียวว่าผมต้องได้ตัวใดตัวหนึ่งในตู้กาชานั้นนะ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวขอจัดทีมใหม่นะครับทีม2ก่อนแล้วก็เอามาเล่นนะครับ โอเค ขอโมโลฮะเซซึนะ โฮ ฮิซุยโอเค แล้วก็เป็นเอ็ดเวิร์ด อ่ะ หลักๆใช้ตัวแบบนี้ไปก่อน โอเคครับ มา ถ้าแพ้ก็ช่างมันนะผมไม่ซีเรียสอะไรแล้วนะครับโอ้โหเสียงแหบเลยเมื่อกี้ มาฮะมาฮะ เดี๋ยวเล่นนิดหน่อยนิดหน่อยนะ ขอเล่นนิดหน่อย ขอแบบแก้เซ็งก่อน อ่ะ แต่อย่างน้อยเซสนะมันก็เป็นตัวที่ สามารถแบกทีมได้นะสำหรับผมนะครับเซสนะเนี่ยสามารถแบกทีมได้ โอเค ส่วนโมโลฮะก็เป็น damage ธาตุไฟได้ไปพลางๆครับ โอเค เรียบร้อยถือว่าโอเคอยู่หรอก ก็คงจะต้องแบบ หา ruby มาเพิ่มเหรอครับหา ruby ไปเพิ่ม เชิญเพื่อนผมก็ยังเชิญเพื่อนไม่หมด โอเค ป้ายแดงเหรอ เอ้ยเดี๋ยว ป้ายแดงแบบนี้สุ่มเสี่ยงมากที่ผมจะโดนตบนะฮะ <laughs> ผมจะโดนตบอะดินะครับ ถ้าเกิดว่าสู้กับทีมนี้ ทีมนี้แล้วกัน โอเคครับ let's go เอาทันเดอร์มาช่วยด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าสายฟรีผมจะอยู่รอดจนถึง EP ไหนนะ แต่ก็คงจะต้องเล่นไปแหละครับ คือน่าจะเล่นเรื่อยๆแหละ คงแบบแต่ว่าก็คงจะลงคลิปน้อยลงครับสำหรับซีรีส์สายฟรี อาจจะ stream บ้างอะไรแบบนี้ ต้องรอหาโอกาสอ่ะ หาเทคนิคมาต่างๆนานามาให้มาบอกคุณผู้ชมเนาะ เซ็งจัดๆเลยเว้ยเฮ้ย ผมเซ็งมากเลยตอนเนี้ย ฮิกุราชิโทวะไม่มาวะ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย เจ็บใจมากๆเลยฮิกุราชิไม่ออกเลยนะครับ ก็ใครที่ได้ฮิกุราชิโทวะนะครับ หรือว่าเฮ้ย อ๋อผมไม่ได้เอาทันเดอร์ปล่อยตัวออกมา มันก็เลยแบบ ยังเป็น 10/10 อยู่เนาะโอเค ใครที่ได้ฮิกุราชิโทวะหรือว่าเซสนะเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับสำหรับผมเนี่ยก็ ทำใจแหละครับทำใจ อย่างน้อยก็ได้เซสนะในการันตีเหรอวะ damage ธาตุไม้นะครับ damage ธาตุไม้ยิ่งหายากอยู่นะครับ แต่ว่า damage ธาตุน้ำเนี่ย เอาบอสจระเข้มาใช้ก็ได้อ่ะ50 ruby นะครับผม50 ruby นะ โอเค อ่ะไต่เดี๋ยวไต่นอกรอบแล้วกันนะครับ มี194 ruby ก็ โห อันนี้ก็อีกประมาณ3วันถึงจะได้ ruby อีก100 ruby โอเคโอเค เดี๋ยวผมต้องไปหา add เพื่อนที่ไม่ได้เล่นเกม LINE Rangers นั่นแหละครับอ่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ โคจิขออนุญาตไปทำใจกับเกลือก่อนนะ ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆนะ ทางเกมก็ทำกับโคจิเกินไปนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ โคจิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคุณผู้ชม มาตะเนมินนา บ๊ายบายครับผม